สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในรายการ เล่นเกม Roblox อะไรก็ไม่รู้เล่นเกม Roblox เพลินเออเล่นเกม Roblox เพลิน <coughs> เนี่ยมันเขียนว่าเกม Roblox ดอ คืออะไรเนี่ย เครดิต โอเคพวกเราจะมาเล่นดอกัน ถ้าไม่มีโปรไฟล์เอาปังเดียว เข้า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  โอเค 3 2 1ไปกันเลยครับท่านผู้ชม แบบนี้ผมก็ ไม่เคยเล่น นี่คือครั้งแรกของผม นะครับ โอ้อะ ผมไม่มีเงินเนี่ยนี่ครั้งแรกครั้งแรก โอ้ เสียงแบบว่าเดี๋ยวปรับเสียง เกมให้แบบดังๆหน่อย ดึงเดี๋ยวดึง อ๋ออันนี้ ยีดกับซีเครือคาน อ๋อ เฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะวันนี้ มาไขกุญแจกันประที่หนึ่ง เล่นบ้าอะไรเนี่ย ใครท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะครับ จากนั้นผมจะใส่หูฟังแล้ว นะครับหมุนหน้าจอก่อน โอเคพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชม 3 2 1โอ๊ย ทำไมหน้าจอมันหมุนไปหมุนมาแบบนี้เนี่ย ใส่ หูฟังกัน ผิดด้านก่อน ถูกด้านแล้วถูกด้านแล้ว อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อย ว่าผมคงไม่เก่ง โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ได้ยินเสียงชัดละ ไป โอ้ย มันไม่ค่อยดังแป๊บนึงนะ เอามันเป็นคน ประตูที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ไม่นะ rush now โอเค ไปกัน แปด เก้า ฮะ 11 2 3 5 16 ฮะ 8 9 20 โย โย 22 23 ไปเทียนด้วย ว้าว อะ โอเคได้ยินละ โอเคท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อย โอเคเสียงเวทมาดิ งั้นนะ เราจะ ไม่ดีฟื้นฟูไม่ได้ต้องไปล็อบบี้เท่านั้นเหรอ เออเสียดายไปล็อบบี้ทำไมอะ What? เอา ผู้ชมจะช่วย เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงแล้วเนี่ย เสียงฝนเหรอ เกมโดนเปิดใช่ What the hell? What the อ๋อ ไม่ยากนะ กลับไป ชั้นบนก่อน โอ้โห ต้อนรับ เออ มันมีแค่หนีไป ไม่ เราต้องได้ก่อน แว้น ไปกัน เออท่านผู้ชมผมอ่านมา9 นาทีแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้เสียงหูผมเงียบแล้ว โอเคท่านผู้ชมไป ลุยกัน เรามี165 เหรียญซื้อ จะซื้อ เดี๋ยว ก่อนนะ ฮะ โอ้โห ได้ของดีเฮ้ยท่านผู้ชมผมได้มาต้องเทรดด้วย ทำไมเกมนี้มันให้เราโกงเนี่ยที่หนึ่ง ให้ค่าผมหนึ่ง สองผมคนตาย เอาวิตามินมา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้เสียงดังมาก เออ11 12 13 14 15 16โอเคได้เวลาวิ่งครับท่านผู้ชม มาวิ่งกันเถอะเจ้าซีก เด็กๆ วี บ วิธีการเซ็นเซอร์ที่ถูกต้อง 20 ผมย่อเนี่ย21 ย่อแล้วอันนี้ย่อเนี่ยย่อจริงแล้ว22ไปกัน23เอ๊ะ ทำไมแพทเทิร์นมันคล้ายๆเดิม เอาแล้ว อ๋อ นี่อ่ะ แล้วกันนะแล้วไอ้นี่ผม14 15 อ๋อ เป็นตะแกรง ตึงตึง ตึงตึง อ๋อ ใครไป 26 ไปกัน 27 28 29 ย่อ 30 เฮ้ย โอเค แค่นี้เรายังพอเหรอ โอ๊ย เดี๋ยว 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 มันมีเก่งกว่ามันเว้ย อุ๊ย มาแล้ว คิวลี่ <laughs> ไม่เก่งด้วย กดรัวๆ ให้แม่งให้หมดเลย ก็รอดแน่นอน ก็รอด ไป ไปดิ ก็ยัง เราได้ก่อน โอเค มา ส่วนนี้ก็ได้ อู้ แล้ว คานเข้าไป หนีบ อันนี้ตรงนี้มันจะรอดได้อยู่ ไอ้ตรงนี้มันรอดได้ ผมมาลงมาปุ๊บ เดี๋ยวผมจะไปเลยนะ ไปแล้ว อีบ อี ผมเล่น มือถือนั่นน่ะผมไม่ได้เล่นในคอม เดี๋ยวมันให้กด E มันบอก E ตืด ตืดสอง ตืดสองตืด หนึ่งตืดสองตืด โอเคตอนนี้มันอยู่ข้างล่าง ผมต้องหาเพิ่มเติม ตืดสอง ตืดสองตืดหนึ่ง What the hell จบเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เกิดมาแล้ว Figure มาแล้ว เนื้อ Figure สอน ไอ้เหี้ย QE แน่นอนนั่นไง หายแล้ว อึกอึก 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 อึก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  อึกรวมเลยหมดเลย มันเป็นพัสเหรอ หยุดการ QE มากเลยเครื่องดีมันหยุดเรือได้ ตึงตึง ไปแล้ว แล้วว่ามันงงมากเห็นไหม โอเคตรงนี้เป็นโซนที่เรายังไม่มา กูว่าแล้วนั่นไงก็เข้าก่อนเลยQE รอบที่1,800,000เอ้ยไม่ดิ QE รอบที่สาม อุ้ยชิบหายแล้ว กด รอแล้วไหม ไปไกลๆกูเถอะ ไกลกู ไปไกลกู ตรงนี้เป็นบริเวณที่เรายังไม่สำรวจ ครบแล้วเหรอ 8 8 2 1 1 1 8 2 1 1 แล้วเดี๋ยว อ๋อ เดินได้ มันย่อนี่หว่า มันไม่ใช่ figure ดีมาก โอเค ย่อ 8 8 2 1 1 8 2 1 1 ไป What the hell? โอเค เรามีนี่ดื่มให้ด้วย อย่าบอกนะว่า อ๋อ อ๋อ มีเสียงสัตว์ประหลาด ดึงไป 32 เครื่องที่นี่น่ารัก 33 34 เอ้ย คุณเจ็บ ใครบ้างไง เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอหน่อยนะ โอ้ย ไอ้เย็ดเข้ เดี๋ยวค่อยไปปิด เก็บไว้ใช้ทีหลัง 35 36 เพื่อ โอ้ย โอเค ท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องเลือกของสำคัญสำคัญไว้ด้วย เออ ได้ยินเสียงแบบตึงตึงตึง คือหรืออะไร 38 เอ้ย ลืมซื้อกุญแจหัวโหลกเลยอะ วนกลับไปซื้อแม่ง <laughs> ไม่ไกลมากหรอก มันแพงมากเลย ไม่แพงเลยว่ะ ไปเราต้องรอด ถอย เฮ้ยเหมือนเกมโดเฟียอะไรแต่ไม่เหมือนมาก โอเค ก็ถือว่าได้มันจะแพ้ เอ้ยผมลืมบอกไปเลย คลิปนี้มีคำหยาบคายนะครับ 39 40 crucifix อีกอันหนึ่ง หายแล้วต้องหากุญแจ ฮะ crucifix 3อันใช้ได้หลายครั้งเนี่ย 41
มากัดแม่ก็ซื้อมาเผื่อกัดไอติมอ่ะ
ครับ แป๊บนึงหนูหาคลิปอยู่42 43ให้ดอกพริกด้วย ซีกมาแน่นอน นั่นไง ฮ่าฮ่า จะเออ 45 46 47 48ไปเลย49 50 51 ท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะครับ คือ
ไปงานศพตาน้องคนนี้ไง
2
อันเนี้ย
เพื่อนท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ เกมบั๊ก ไอ้พวกออกไปที่ ดูสิ
ซื้อไส้กรอกหนังกรอบ
ฮะ
มาไว้ให้เด็กๆเวลาตอนเช้าแบบ ทอดไข่ตุ๋นเยอะแยะเลย วันนี้ตุ๋นเดียวก็พอไอ้นี่เอาน้ำแข็ง มาเล่นวะเนี่ยฮะ อะไรนะ
โอเค
ไม่
ผมจะพักกินไอติมก่อนนะครับ เกมเมอร์กินไอติม
เก็บยังไงเก็บไม่เรียบร้อยนะดินก็ไปปิด ผ้าห่มเน่านี่ก็โอ้โหอยู่กับพื้นแบบสกปรกมากเลยแล้วก็เอาไปกอด ทิ้งด้วยนะครับขยะครับ
ครับ อ่าฮะ ไม่ได้เดินไม่บนเมื่อกี้ อ้าวไม่นะ Figure มาแล้ว อ้าไม่นะ วินเดส มันชื่อว่าวินเดส เรียกว่า Figure ตั้งนาน โอเคท่านผู้ชมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละ